คู่ต่อสู้ที่เกินความคาดหมายกับฝีมือที่ยังไม่มากเพียงพอทำให้เราพบกับความพ่ายแพ้ถ้าถึงจะพบกับความพ่ายแพ้ผมก็จะยังไม่หยุดจะเป็นยังไงไปดูผมเปิดคลิปมาแล้วก็คอมเมนต์จากคลิปที่แล้วแต่จะเอาผมลงคลิป พี วี พี ไปทำให้คน พี วี พี เก่งๆมาสอนเราเพียบซึ่งผมขอกล่าวขอบคุณไปณที่นี้เลยครับแต่เนื่องจากคอมเมนต์มันมีเพียบเลยอะซึ่งผมไม่รู้จะไปเริ่มจากอันไหนก่อนดีผมเลือกคอมเมนต์อ่านต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอกับเมนต์หนึ่งที่สะดุดตาผมเข้าให้ซึ่งใน combo นั้นดูเพิ่มมันก็ไม่ได้มีอะไรแต่มันมีบางอย่างที่สะดุดตาผมมันมีดาบบุ้งและ combo ด้วยอะซึ่งภาพรวมนั้นก็ไม่ได้ติดอะไรแต่ผมจะไปติดใจตรงดาบบุ้งน่ะสิมันมีในเกมนี้ด้วยเหรอและในความสงสัยแบบจัดๆผมจึงลองเปิด YouTube ดูสักหน่อยเมื่อเปิดไปแล้วถึงกับต้องเออมันมีด้วยว้าวผมว่าไอ้ดาบเวนี่ไปได้ไงเพราะว่าเรื่องผมมีดาบครบแล้วนะและเมื่อผมดู YouTube ต่อไปเรื่อยๆมันก็ทำให้ผมเออเข้าไปใหญ่ไอ้ประเด็นนั้นว่าอยู่โลกหนึ่งด้วยแล้วผมไม่เคยเห็นมันได้ยังไงฟะแล้วในความผิดพลาดครั้งนี้มันทำให้เสียชื่อนักสะสมอย่างเราไอ้เราที่เสียชื่อไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้จึงรีบเข้าเกมทันทีพอเจอเรือหางยาวแต่เอิมก็อยู่ไหนวะแต่ในระหว่างทางก็เจอคนเข้าให้และในความห้าวเป็นอย่างหนักผมยิง skill อาศัยมันทันทีเก็บไปหนึ่งที่แรกเราคิดมือใหม่สองคนมาด้วยกันแต่มันไม่ใช่ซึ่งคนนึงมันก็ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาเล่นๆมันอัดผมซะเกือบตายแถมยังหนีไปหนาตาเฉยแล้วทำไมมันหนีไวจังฟะนี่ว่าเราแข่งมาไวขนาดนี้เลยเหรอแล้วในความศักดิ์ศรีลูกผู้ชายของเราทำให้ยอมไม่ได้ผมจึงรีบบินตามมันไปทันทีแต่ก็ดูเหมือนกันที่จะเป็นแผนของมันมันหันหลังกลับมาสวนผมเฉยแถมยังฆ่าผมตายได้ด้วยแล้วมาเกิดใหม่มาด้วยความแค้นแบบจัดๆผมจึงรีบบินไปตามหามันเพื่อล้างแค้นทันทีมันบินมาถึงก็เก็บไปหนึ่งส่วนไอ้หนุ่ยตัวนึงนั้นมันก็หนีเราไปอีกตามเคยและคราวนี้ผมคิดว่าคงจะใช้แผนเดียวกับผมแน่ๆผมจะเตรียมการรับมือไว้เป็นอย่างดีแต่คราวนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่มันเหมือนจะเปลี่ยนแผนใหม่มาล่อผมไปที่เกาะลิงแล้วก็ออกเกมหนีไปหนาตาเฉยและจังหวะนั้นมันก็ให้ผมนึกขึ้นได้ว่าจุดประสงค์หลักของเราคืออะไรผมไม่ได้มาที่นี่มาฆ่าใครหนีวะผมจะมาแสดงของลูกเราจะมาช้าๆผมจะได้ขับเรือไปที่เกาะภูเขาไฟทันทีเมื่อมาถึงที่ผมจะดู YouTube มาก่อนเถอะแต่ก็มีปัญหาโลกแตกอีกตามเคยใน YouTube นั้นเขาบอกว่ามันอยู่หลังหินแต่เราก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่หินอันไหนผมจึงลองเดินชนหินไปแบบมั่วๆแต่ก็ได้เฉยเมื่อเข้ามาข้างในผมเลยก็ต้องตกใจพอเจอเขาก็ดูหน้าตาแปลกๆคนก็ดูธรรมดาว่าน่ากลัวแล้วนะแต่นี่มันมีทรงผมด้วยผมที่ไม่อยากอยู่กับคนแปลกๆสักเท่าไหร่จะรีบซื้อแล้วก็รีบกลับดีกว่าเอิมของจริงมันดูไม่เหมือนที่ผมคิดไว้เลยมันสั้นเหมือนน้องชายผมยังไงไม่รู้แต่ก็แหมของโลกหนึ่งก็อย่างเงี้ยมันเก่าแล้วคิดอะไรมากมันก็ความรักนั่นแหละมันเก่าแล้วเขาจะไปก็อย่าล้างเขาไว้เลยแล้วตอนนั้นจะกลับไปที่โลกสามเขาเลยไปที่เกาะผีครับพอสเปานิดหน่อยอ๋อใช่ผมต้องเรียน stat ด้วยแล้วจะได้ stat นิดหน่อยพออัพด้วยครับแล้วปฏิบัติการการฟาร์มจะไงแล้วทันทีซึ่งได้แล้วครับข้ามไปตัวเดียวมาตอรี่ขึ้นมาเพียบเลยแล้วก็ซื้อไม่ช้าไม่นานอีกตามกับ skill แรกก็ปลดล็อกไปที่เรียบร้อยซึ่งเมื่อกี้ทุกคนอาจจะไม่สังเกตครับว่าผมกดใช้ไปแล้วใช่เพราะว่าผมก็ไม่สังเกตเหมือนกันนี่ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ยว่ากดใช้ไปแล้วอะไหนไหนรอบนี้มาดูกันแบบชัดๆดีกว่า skill นี้มันเป็นการมือยิงแล้วแสงอะไรบางอย่างออกไปซึ่งผมไม่คาดหวังอะไรกับไอ้ดาบนี่อยู่แล้วก็ดีครับไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังซึ่งเอาเป็นว่า skill ของไอ้ดาบเวนนี่ก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าตื่นเต้นข้ามไป skill ต่อไปกันเลยดีกว่าและถ้าตอนจากกันอีกไม่นานก็ได้ skill ที่สองมาเป็นที่เรียบร้อย skill ที่สองมาเป็นการหยิบดาบขึ้นมาเขาแกว่งไป รัวๆซึ่งเอ่อผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันอยู่แล้วอ่ะจะไม่เท่ก็คงไม่แปลกแล้วก็ไอ้นายอุตส่าห์ไปเอาดาบูมาทั้งทีจึงลองไปดูสำหรับ combo ที่เขาแนะนำมันเป็นยังไงซึ่ง combo นั้นมันมีชื่อว่าเซตโหดสุดๆๆๆซึ่งประกอบไปด้วยปืนพิษมันมนุษย์เงือก วี สอง ดาบบุกแล้วก็ผลที่ล็อกดีๆหรือว่าผลที่ถนัดก็ได้ซึ่งเขาแนะนำไม่ใช่ผลความมืดซึ่งเราก็ไม่รู้อะไรยังไงจะยังไงก็อย่างนั้นหรอฟะแค่แต่มนุษย์เงือก วี สอง มีแล้วส่วนผลที่ถนัดเอ่อผลไหนดีวะเขาบอกว่ามันต้องเอาล็อกดีๆด้วยอ่ะไอ้ผลที่เราถนัดอะก็มีแต่มันล็อกไม่ได้เนี่ยสิส่วนเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาผลไหนต่อไปแล้วจึงเอาผลความมืดตามที่เขาแนะนำละกันส่วนอีกอย่างหนึงก็คือปืนพิษแต่เฮ้ยแกไม่ใช่ปืนพิษนี่อ่าตรงนี้สิส่วนเราแต่นั้นพอจะเดาได้ว่าต้องรีอีกแล้วนี่รอบที่สองแล้วนะเฮ้ยแต่ก็ยังดีครับที่ช่วงนี้มันมีอีเวนต์อยู่ผมจะรีให้แต่แบบไม่แคร์ฟ้าดินซึ่งแต่ละของสายแล้วพอจะเดาได้ว่าต้องเป็นปืนแน่ๆจึงเอาปืนให้ตันละกระนุนนี่นั่นนิดหน่อยเราจะย้ายกลับมาในเซิร์ฟธรรมดาเพราะมาคิดสังเกตดูนิดหน่อยว่ามีคนอยู่หรือเปล่าแล้วก็เจอไอ้ดูที่อยู่ในห้องใต้ดินซึ่งเป็นจังหวะที่เหมาะที่เราจะลอง combo ใหม่ไม่ได้แล้วเราผมจะมาชักชาลีพวกเขาหามันทันทีว่าแต่ combo ของเรานี่มันยังไงวะว่าเราก็ตัวไหนตามด้วยตัวไหนเนี่ยแต่ก็ช่างมันกดมั่วไปเดี๋ยวก็ได้เองแหละแต่มี skill ใส่ไอ้หนูนี่ไปเรื่อยๆแต่มันก็ไม่สนใจผมมันทำเหมือนผมไม่มีตัวตนมันสนใจแต่ฟาร์มอย่างเดียวเลยพอพยายามตื้อมันอยู่สักพักแต่มันก็ยังไม่สนใจผมอยู่ดีตอนท้ายไอ้หนูนี่ไกลตายรู้สึกว่ามันจะเริ่มทนไม่ไหวมันแปลกลับเป็นหลักเลยพร้อมเดินออกมาข้างนอกแล้วก็มาเอาจริงกับผมเฉยส่วนเราที่ก็ยังเออไม่รู้ combo ปืนมันต้องใช้อะไรยังไงบ้างผมจะยิง skill ไปแบบมั่วๆซึ่งอย่างที่ผมคิดเอาไว้มันก็จะเป็นการยิง skill หมอกพิษนี่ไปเพราะก็ล็อกศัตรูให้อยู่ในหมอกพิษไว้นั่นแหละแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นมันอาจจะฟังดูเหมือนง่ายๆแต่มันทำจริงๆมันไม่ง่ายเลยสุดท้ายเราก็แพ้ไปตามปริยายแล้วดูท่า combo นี้จะไม่ work แฮะผมจะลองหา combo อื่นมาใช้ดูดีกว่าช่วงทางมาเจอ combo นี้ที่เขียนโฆษณารอตารอใจเราเขาบอกว่าใช้โพ วี สอง คนมืดตื่นแล้วก็มามนุษย์เงือก วี สอง ด้วยแล้วเขียน combo ว่าต้องก่ออะไรก่ออะไรหลังมาให้ผมเพียบเลยซึ่งเอาจริงตอนไปใช้จริงก็ทำไม่ได้หรอกเอาว่าเดี๋ยวปรับใช้ไปแล้วกันครับว่าหยิบโพ วี สอง ขึ้นมาพอเราใช้ skill นิดหน่อยเพราะผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่า skill มันเป็นยังไงผมจำได้ว่าสุดท้ายที่ผมใช้โพ วี สอง คงจะสักเอ่มสิบ อี พี ที่แล้วได้มั้งหรืออาจจะยี่สิบเอาจริงผมก็ได้มานานมากแล้วแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ใช้สักทีจะได้ใช้ก็งานนี่แหละฟะแล้วตอนแรกก็ว่า skill นู่นนี่นั่นนิดหน่อยซึ่งไม่ช้าไม่นานก็มีเหยื่อมาให้เราลองวิชาพอดีผมเปิด พี วี พี พอพวกใส่มันยังไม่รีรอพอเราต่อสู้กับมันได้สักพักอยู่ดีก็มีมือที่สามจากไหนไม่รู้มาฟันหลังผมเฉยมา skill เดียวล่อผมซะเกือบตายแล้วเราได้เห็นดังนั้นเราจึงสักหน่อยละฟะผมสู้กับมันต่อไปเรื่อยๆจนเจอมันอย่างที่ทำให้ผมตกใจแล้วบอกฟูได้มีผลมีผลหมีครับในเกมด้วยเหรอทำไมผมไม่เคยเห็นน่ะนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยแล้วไม่ใช่แค่ความแปลกใหม่ธรรมดาไอ้พอไว้นี่ก็โหดใช่ย่อยว่า combo กระดาบโยลูกของไอ้ดูนี่ดีใช้ได้เลยอะแล้วไม่แค่นั้นนะความอยากรู้อยากลองของเราก็ตื่นขึ้นมาเอาจริงผมก็อยากลองผลหมีด้วยนั่นแหละแล้วก็เห็นว่า combo กับโยลูกก็โหดใช่ย่อยมันฆ่าผมได้อะคุณเอ๋ยอืมผมน่าจะเจอสาเหตุที่ผมแพ้ที่แท้จริงแล้วล่ะผมลืมเปลี่ยน stat นี่ว่าแต่ยังไงผมก็ยังอยากลองผลหมีอยู่ดีชื่อมันเหมือนเดียผมชอบแล้วก็ไปชักชาคอมเลเซอร์กูกันทันทีเอาเงินจึงไปแลกเป็นเงินปลอมกดเติมอันเรียบร้อยแล้วก็รอมาที่รอเธอกลับมาแต่ในระหว่างรอนะเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรจะเปิดยูทูบดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปเจอคลิปหนึงที่น่าสนใจเข้าให้เขาจะลองก็เข้าไปดูสักหน่อยว่าแม่คลิปเหมือนบล็อกฟุตบนภาพสวยอะไรเทือกนั้นน่ะซึ่งมันก็เข้าไปดูแล้วนะมันทำให้ผมถึงกับต้องว้าวเพราะมันสวยโค ตรโว้โคตรสวยเลยผมอยากลองทำแบบนี้บ้างจังแล้วก็ใช่ครับเมื่อพูดว่าอยากทำผมก็ต้องทำจริงๆส่วนวิธีลงนั่นแหละครับเพื่อใครอยากลงตามเพราะไม่น่าให้ไปดูใน YouTube ดีกว่าเพราะว่าอธิบายไปก็น่าจะงงเอาว่าเดี๋ยวรอผลเสร็จเลยละกันครับแล้วค่อยมาดูกันทีเดียวเมื่อได้ภาพไม่ที่หยิบผลมีหมีครับแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาดู skill แรกที่มันแถมมากันหน่อย skill แรกที่มันแถมมานั้นเป็นการตบอุ้มมือหมีออกมาซึ่งพอเจอศัตรูไปก็จะทำ damage นิดหน่อยก็ดูดีใช้ได้อยู่แต่เฮ้ใครเอาเขามาที่ไว้ตรงนี้อีกแล้วอ่า แต่มันไม่พ้นกากากอ่ะทิ้งลงทะเลแล้วจากนี้ครับไปทุกคนหยิบแว่นออฟตัสที่มีเลนีน่าเอ็กเอมเบอร์ขึ้นมาเลยเพราะว่าเราจะเข้ากับสู่โหมดภาพสวยโว้ อันหนึ่งสองซ้ำสวยโคตรของโคตรดีโว้ มาดูเหมือนไม่ใช่บอกพวกที่ผมรู้จักเลยอะทั้งแสงสีและเอฟเฟกต์ตะการตาโคตรสวยของโคตรดีโว้ไอเอฟเฟกต์ skill อุ้มมือหมีนี่เท่ขึ้นเยอะอ่าผมดูอย่างนี้ได้ทั้งวันเลยนะพูดจริงสำหรับใครที่ไม่ชอบภาพแบบนี้ครับผมขอแนะนำไปข้ามไปอีกหนึ่งนาทีเลยแต่ผมชอบอ่ะขอต่ออีกหน่อยเถอะคุณเคยไทยแลนด์ที่สวยขนาดนี้มาก่อนไหมแล้วก็รวมถึงคาคีก่อนที่ก็สวยไม่แพ้กันเพราะว่าตอนไปเปิดมันก็สวยแล้วนะตอนเปิดไอ้บอลเอฟเฟกต์อลังการงานสง่ามันก็สวยเข้าไปใหญ่แล้วก็นี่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 ดูไอ้โพวีสองนี่สิมันดูมีออร่าขึ้นมาเลยพูดตามตรงครับผมอยากเก็บมาฟุตอัปเดตและกลายเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้บ้างจังเพราะแนะนำครับสำหรับใครชอบเสพภาพสวยๆผมขอแนะนำให้ลองไปหามาใช้เองดูว่าสวยกว่าในคลิปเยอะโคตรแล้วต่อไปมาเสพความสวยจากโลกสองบ้างดีกว่าน่าขอหน่อยเถอะแต่นายก็อุตส่าห์ลงมาที่จะให้บอกแป๊บๆก็คงไม่ใช่แต่เพื่อมันเงาเงาๆดูแปลกๆยังไงไม่รู้แฮะครั้งนี้อยากรู้อยากลองส่วนตัวผมอยากรู้ว่าผลมังกรมันจะงามสักแค่ไหนจะลองหยิบมาใช้ดูสักหน่อยพอใช้ skill แล้วแป๊กถึงกับต้องว้าวโคตรสวยของโคตรดีมาดูสมเป็นระเบิดขึ้นไปใหญ่เลยอ่ะโว้ ผมอยากให้เขาอัปเดตกราฟิกกันแบบนี้จังเลยแล้วเขาอยากรู้ไอ้สตัวอีกตามเคยครับอยากลองผมพิดดูบ้างแล้วพอได้แล้วก็เท่ไม่แพ้กันโว้โคตรสวยมันสวยแบบไม่เคยสวยขนาดนี้มาก่อนแล้วตอนนั้นอยู่ดีเขาว่าเจอคนพอดีจึงขอลองจัด พี วี พี สักหน่อยเพราะเขาบอกใส่มันไปเรื่อยๆแต่ครั้งนี้ไม่รู้ว่าพอภาพมันสวยขึ้นหรืออะไรพอมาซื้อของเขาบอดี้ขึ้นเฉยจนกระทั่งไอ้หนูน่ะสู้ผมไม่ได้ถึงขั้นต้องหนีผมเลยบางทีคิดในใจอาจจะเป็นเพราะภาพมันสวยแน่ๆคือตอนนี้ครับนับสามสองหนึ่งดับแต่เดี๋ยวก่อนครับเครื่องคุณไม่ได้ดับเครื่องผมสิดับอยู่ดีมันก็ดับไปเฉยเดี๋ยวของผมตั้งแผงเลยลบบอกภาพสวยไม่ได้เนี่ยนะเนี่ยใครบอกเกมที่ทำคอมแหลกไม่ได้แต่นี่มันดับไปเลยเอาตอนรอนิดนึงครับจนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปในที่สุดเขาเปิดคอมได้สักทีแต่คุณรู้อะไรไหมผมเอา Roblox ไม่ได้เข้าแล้วมัน error เลยอ่ะตอนนี้นะตัดสินใจลบทิ้งก่อนได้แม่มันก็มาความรักนั่นแหละครับถึงก็ชอบกันแค่ไหนแต่เข้ากันไม่ได้สุดท้ายก็ต้องจากกันอยู่ดีสุดท้ายก็เข้ามาได้ครับแต่ภาพกากขึ้นเยอะเอาว่าถ้าใครชอบภาพสวยๆเพราะว่าได้ไปดู 24 ชั่วโมงโดยแกนพีครับอันนั้นก็สวยไม่แพ้กันแต่ไม่สนุกไม่แพ้กันอีกด้วยและเสียเวลามากพอแล้วกลับไปโลกสามกันดีกว่าแล้วดูผมจะเพิ่มเพิ่มกับภาพสวยๆจนลืมไปเลยผมจะฟาร์มผลหมีนี่ว่าเออจะได้ไปช้าๆผมจะรีบหยิบผลหมีออกมาเขาไปฟาร์มทันทีแต่ภาพมาที่เราปลดล็อก skill ที่สอง skill นี้เป็นการทำให้ตัวเอง warp ไปข้างหน้าซึ่งมันก็ดีใช้ได้อยู่แล้วก็ตัดภาพอย่างเร็วๆไปที่ skill สามกันเลย skill สามนั้นเป็นการอัปเกรดจาก skill แรกขึ้นมา skill แรกเป็นการยิงครั้งเดียวใช่ไหมถ้า skill สามเป็นการยิงแบบรัวๆโว้โคตรเท่ ถึงนายจะมีเอฟเฟกต์อลังการแต่เรารักนายรู้ปะตัดภาพมาอย่างเร็วๆตอนได้ skill ใหม่ skill ใหม่นั้นเป็นการใช้ระเบิดหมีใหญ่โว้โคตรเท่ โอ้อันนี้สิเขาดูอลังการขึ้นมาหน่อยนี่สิถึงจะเรียกว่าของโคตรดีแต่ว่าแต่อย่างเดียวที่มันระเบิดแค่เราตัวเองอ่ะใช่ครับที่ผมก็คิดอย่างนั้นจนกระทั่งมารู้อีกทีมันยิงได้ด้วยแม่เขินเลยเวลาผ่านไปมันมาตัดต่อจนกระทั่งปลดล็อก skill สุดท้ายสักที skill สุดท้ายเป็นการใช้หมีแดงอู้ช้ำมาเหรอครับแดงเชียวเออคนละเรื่องครับโทษทีแล้วถ้ายิงไปโดนศัตรูนะมันจะต่อศัตรูไปเรื่อยๆเดี๋ยวสีก็เหมือนแถมต่อได้ด้วยความสามารถมันคล้ายๆเอิมเออเออเออนั่นแหละครับผมรู้ทุกคนคิดอะไรกันนะต้องพูดไม่ได้หรอกแต่เดี๋ยวนี่อันติโอมาดูโง่ๆจังเลยแฮะแถมยัง damage เบาอีกด้วยแต่ยังไงเราก็ไม่ได้ใช้มันอยู่ดีอ่ะเพราะตอนนั้นด้วยความสงสัยว่าคนที่สู้กับเราเขาใช้ stat อะไรผมจึงลองเปิดคลิปที่เคยอัดไว้ดูสักหน่อยว่าคนที่สู้กับผมเขาใช้ stat อะไรยังไงซึ่งแล้วเขาสรุปมาครับว่าเขา stat ดาบมากกว่าผมจึงต้องเออเรียก stat อีกแล้วจัดเต็มอาวุธนิดหน่อยลองกลับไปสู่เซิร์ฟธรรมดาเพื่อการต่อสู้จะเริ่มสักทีโอ้ค่าหัวสิบกว่าล้านเลยเหรอแล้วตอนนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเราก็ไม่รู้จะเรายังไงให้มันน่าสนใจอ่ะมันก็แบบแค่ต่อสู้เฉยๆอ่ะเอาไว้ผมจะสรุปสรุปให้เลยผมต่อสู้ไปเรื่อยๆซึ่งแรกเราคิดว่าเราจะพอสู้ได้แล้วนะแต่แตกรัวๆเลยจนเราผมมารู้ตัวอีกทีผมสู้กับค่าหัวสิบสองล้านนี่ว่ะ เราก็ว่าอยู่ทำไมเราสู้เขาไม่ได้เออและตอนนั้นครับผมรู้สึกว่าเซตนี้คงใช้ไม่ได้แล้วล่ะผมจะลองเปลี่ยนอาวุธใหม่ดีกว่าอ๋อไอ้เขียวนี่ละกันพอไปซื้อจริงมันก็ใช้ได้อยู่แต่คนในเซิร์ฟมันเก่งเกินไปอ่ะเอาจริงเขาว่ากากนั่นแหละแตกรัวๆจนสุดท้ายมารู้ตัวอีกทีว่าคู่ต่อสู้ของเราไม่ได้มีแค่ค่าหัวสิบสองล้านมันมีห้าล้านอีกคนเออเราจะอะไรไปสู้เขาล่ะเนี่ยแล้วตอนนั้นเขาก็เปลี่ยนสายพีพีไปเรื่อยๆพ้นบ้างมัดบ้างอะไรบ้างซึ่งเราก็พอสู้ได้บ้างนั่นแหละแต่คนในเซิร์ฟมันเก่งเกินไปอ่ะที่สองล้านกับห้าล้านเลยนะคุณสุดท้ายครับสู้ไปอย่างนี้คงมีแต่แพ้กับแพ้แน่ๆแล้วเรามาดูคนเก่งๆเขาสอนดีกว่าซึ่งสรุปคร่าวๆครับเขาบอกเวลาจะเข้าไปสู้ให้หาจังหวะดีๆซึ่งเอิ่มเขาสู้ของเขามั่วอย่างเดียวเลยอ่ะคงต้องลองเปลี่ยนบ้างแล้วแหละแล้วคราวนี้เขาลองใช้ตามเขาบ้างดีกว่าเพื่อว่าที่มันจะฝึกง่ายขึ้นเดี๋ยวไปเอากรงเล็บมังกรกันก่อนเอิ่มเขาจำได้ว่าอยู่ก่อนนี้แต่ไม่ได้อยู่ตรงไหนเขาจะเดินตามความทรงจำลางๆในสมองจนในที่สุดก็เจอสักทีเราไปดูอย่างตามเซนที่สันของเขาใช้เพื่อบางทีอาจจะเก่งเหมือนเขาก็ได้แล้วผมก็ลอง combo นิดหน่อยมาคราวนี้ผมจะหาจังหวะเข้าดีๆแล้วครับผมสู้ต่อเขาไปเรื่อยๆก็เขาว่าเฮ้มันก็ใช้ได้อยู่นี่นะเทคนิคเขาดีแฮะสุดท้ายก็สู้ไม่ไหวอ่ะมันเจอคนค่าหัวสูงๆอยู่ดีเอาจริงครับผมใช้เวลา พี วี พี ตรงนั้นนานมากแต่มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมันก็มีแต่ผมแพ้กับแพ้อ่ะโอเคผมรู้สึกว่า พี วี พี เก่งขึ้นบ้างแล้วแหละนิดนึงอ่ะนะและนี่ก็เป็นการปิดคลิปที่ไม่ค่อย เอฟ พี เอส อีกสักเท่าไหร่แต่น้อยผมก็รู้ว่าคลิปนี้ผมได้เทคนิคอะไรมากมายเลยอยากใช้ต้องมี combo แล้วก็หาจังหวะเข้าดีๆแล้วก็จะปิดคลิปเรามีการขออะไรกันสักหน่อยคลิปที่ผมขอเอิ่มห้าร้อยไลค์ละกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับ bye